และตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นเด็กๆนี่ขี่รถกัปบ้านะฮะกัปบ้านี่ต้องขอบคุณคุณโบ๊ทกัปบ้า
ครับ
นะฮะแล้วก็ครอบครัวของน้องกันพัชรกรอ้าวมาคันนี้ครับหมายเลขเจ็ดครับ
หมายเลขเจ็ดคนเดิมครับอภิชนชีวชานนท์น้องน้ำเหนือครับ
อาจจะคว้าสองแชมป์หรือเปล่า เรามีรางวัลแชมป์ประจำปีให้ด้วยนะ นะครับถึงแม้ว่าเด็กๆจะไม่ได้ qualify เอาละครับออกสตาร์ทหมายเลขสิบเก้ายังไม่ออกอีกออกสี่ออกสี่
หมายเลขสิบแปด
เออสิบแปดโอ้โห อ้าวหมายเลขยี่สิบขึ้นมาเลยนะยี่
หมายเลขยี่สิบแปดครับ
โอ้โหภาพไหวๆนี่ดูเป็นเลขศูนย์อ้าวหมายเลขเจ็ดขึ้นมาแล้วนะครับน้องน้ำเหนือนะฮะ เป็นแชมป์ในรุ่นของตัวเอง mini motocross ด้วยนี่ครับ
เอาละครับชิงความได้เปรียบในช่วงของความเร็วครับหมายเลขเจ็ดน้องน้ำเหนืออภิชนชีวชานนท์นั้นขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งครับ
เร็วนะวิ่งเร็วนะความเร็วตรงนี้
เอาละครับแต่ไม่ยอมครับหมายเลขยี่สิบแปดน้องเพชรรัตน์แถมยิ้มนั้นไม่ยอมครับพยายามที่จะ
น้องนเพชรใช่ไหม ไม่มาจากไหนภูเก็ตป่ะ โอ้โห ไม่ยอมเลยนะ ยี่สิบแปดเนี่ย เป็นรุ่น mini motocross นะครับหนึ่ง สอง สามตรงนี้เราก็จะได้เห็นแล้วครับ น้องเพชรรัตน์แถมยิ้มน้องนเพชรนะครับวัชรินทร์รุ้งวรารัตน์น้องฟีฟ่า
ครับ
มาตำแหน่งที่สามนี่เขาเป็นแชมป์ในรุ่นนะครับสำหรับหมายเลขเจ็ดเนี่ย
ครับ
แชมป์ประจำปีในรุ่นแล้วล่ะฝีไม้ลายมือดูครับดูดูลีลาแชมป์ดูลีลาแชมป์ ที่หนึ่งมายาวเลยครับโอ้โหแชมป์โชว์แชมป์โชว์
ลีลาดี
แชมป์ประจำปีเขาโชว์
ครับ
เอาแล้วครับมีนอกรอบนะครับตรงน้ำเงินตีให้หลบ อ่าให้หลบอ่าหลบแล้วครับ
คันเร่งนี้แทบจะไม่ยกเลยนะครับสำหรับหมายเลขเจ็ดอภิชนชีวชานนท์น้องน้ำเหนือครับ ไปได้ดีไปได้เร็วเลยสำหรับนี่ครับสมศักดิ์ศรีจริงๆครับสำหรับหมายเลขเจ็ดอภิชนชีวชานนท์ครับ มาแล้วครับผ่านเข้าไปแล้วครับผ่านธงนอกรุกไปแล้วครับสำหรับหมายเลขเจ็ดอภิชนชีวชานนท์
เรามาดูครับ เห็นบอกว่าคะแนนห่างเลย และผู้ชนะเลิศสำหรับเด็กชายอภิชนชีวชานนท์น้องน้ำเหนือครับผม และขอเรียนเชิญคุณสาวิตรีนะครับ มอบถ้วยแชมป์ประจำปี ให้กับ น้ำเหนือครับ อภิชนชีวชานนท์พร้อมกับหมวกอิเดมิสึลายเซ็นของสมเกียรติจันทานะครับคุณพ่อยืนควบคู่ตรงนี้ด้วยนะฮะควบคุมและกำกับบทโดยคุณพ่อนะครับ อ่ายืนตรงนี้เลยนะครับ คุณพ่อไปยืนข้างบนก็ได้นะถ้ายืนได้ ไหวไหม อ่าตรงนี้ก็ได้อ่าเก็บภาพร่วมกันนะครับ